Look good. เจ็ดเรื่องแปลกที่ผู้ชายมองว่าเป็นเสน่ห์ของผู้หญิง ทุกคนก็น่าจะรู้ดีอยู่แล้วว่าในตัวผู้หญิงมีหลายสิ่งหลายอย่างทีเดียว ที่สามารถดึงดูดความสนใจจากผู้ชายได้ แต่คุณรู้หรือไม่ว่าในหลายสิ่งหลายอย่างที่ว่านั้นมันรวมถึงเจ็ดเรื่องแปลกๆเหล่านี้ด้วย ซึ่งหากดูเพียงหัวข้อของมันอาจจะเป็นเรื่องเหลือเชื่อ แต่คุณอาจจะเข้าใจที่มาที่ไปและความรู้สึกของผู้ชายมากขึ้นเมื่อได้ลองอ่าน เมื่อได้ลองฟังเหตุผลที่พวกเขาเคยให้สัมภาษณ์เอาไว้กับเว็บไซต์ all women talk dot com ขอบอกไว้ก่อนเลยว่าบางเรื่องเป็นเรื่องที่คิดไม่ถึงเลยจริงๆ หนึ่ง ผู้หญิงที่มีความกลัว ความกลัวเป็นเรื่องแรกที่อาจทำให้ผู้หญิงหลายคนรู้สึกประหลาดใจ แต่อย่างไรก็ตามมีผู้ชายจำนวนไม่น้อยเลยที่มองว่ามันเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งของผู้หญิงที่ทำให้พวกเขาหลงไหลเนื่องจากเวลาที่พวกเขาเห็นผู้หญิงแสดงความกลัวออกมาในเรื่องเล็กๆน้อยๆมันเหมือนเป็นช่องว่างที่เปิดโอกาสให้พวกเขาได้เข้าไปช่วยเหลือ พร้อมกับกลายเป็นฮีโร่ในสายตาของผู้หญิงคนนั้นไปในตัว สอง ผู้หญิงที่กล้าเปิดเผยตัวตน เชื่อว่าเรื่องนี้น่าจะเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ทำให้ผู้หญิงหลายคนรู้สึกเซอร์ไพรส์ไม่แพ้กัน เพราะก่อนหน้านี้คงคิดกันมาตลอดว่าผู้ชายมักจะมองผู้หญิงที่เสื้อผ้าหน้าผมเป๊ะตั้งแต่หัวจรดเท้า ซึ่งความจริงแล้วผู้ชายส่วนใหญ่กลับมองว่าผู้หญิงที่เป็นตัวของตัวเองและอยู่ในลุคที่ดูเป็นธรรมชาติ เสื้อผ้าธรรมดา แต่งหน้าพอประมาณหรือไม่แต่งหน้าเลย เป็นคนที่ดูมีเสน่ห์มากกว่าเสียอีก สาม ผู้หญิงที่สวมแว่นกันแดด มีผู้ชายจำนวนไม่น้อย อีกเช่นเดียวกัน ที่มองว่าผู้หญิงสวมแว่นกันแดดเป็นผู้หญิงที่มีเสน่ห์มากๆ สำหรับพวกเขาส่วนสาเหตุนั้นก็อาจจะเป็นเพราะว่าจำนวนคนที่สวมแว่นกันแดดมีน้อยกว่าเมื่อเทียบกับคนทั่วไป ก็เลยทำให้พวกเธอกลายเป็นจุดเด่นในคนหมู่มาก และเป็นส่วนที่ทำให้ผู้หญิงดูลึกลับน่าค้นหาเมื่ออยู่หลังเลนแว่นตาสีเข้มเหล่านั้นก็ได้ สี่ ผู้หญิงที่สวมเสื้อผ้าลายพราง สำหรับผู้ชายที่มองว่าผู้หญิงมีเสน่ห์มากกว่าที่เคยเมื่อสวมชุดลายพราง ก็จะให้เหตุผลว่ามันทำให้พวกเขารู้สึกเหมือนเพื่อนชายที่พร้อมจะลุยไปกับพวกเขาในทุกสถานการณ์ โดยเฉพาะกิจกรรมที่เสี่ยงอันตรายหรือกีฬากลางแจ้งต่างๆ แต่ทั้งนี้ก็ไม่จำเป็นต้องสวมเสื้อผ้าลายพรางตลอดก็ได้ เพราะผู้หญิงที่สามารถพูดคุยในเรื่องที่เขาชอบก็ดึงดูดความสนใจจากเขาได้เช่นกัน ห้า ผู้หญิงที่กำลังแต่งหน้า แม้ผู้ชายหลายคนจะชอบบ่นเรื่องการแต่งหน้าของผู้หญิง แต่หากพวกเขาเห็นผู้หญิงที่กำลังแต่งหน้าก็ทำให้พวกเขาเผลอหลงเสน่ห์โดยไม่รู้ตัวเช่นกัน ที่เป็นเช่นนี้ก็เพราะว่าการแต่งหน้าถือเป็นเรื่องที่น่าอัศจรรย์สำหรับพวกเขา และคิดว่าเป็นเรื่องที่ผู้หญิงเท่านั้นที่จะทำได้ อีกทั้งยังรู้สึกว่าสไตล์การแต่งหน้าของแต่ละคนก็เป็นส่วนที่ทำให้ผู้หญิงมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวด้วย หก สำเนียงการพูดของผู้หญิง ผู้หญิงหลายๆคนมักรู้สึกอับอายหากมีสำเนียงการพูดที่แตกต่างออกไปจากคนอื่นๆ และยังคงรู้สึกเช่นนั้นตลอดมาจนกลายเป็นปมด้อยอย่างหนึ่งของตัวเอง ทั้งที่จริงแล้ว สำเนียงการพูดที่แม้จะแปลกออกไปบ้าง แต่มันไม่ใช่เรื่องที่น่าอายแต่อย่างใด อีกทั้งยังเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ผู้ชายมองว่าเป็นจุดที่น่ารักและมีเสน่ห์อีกด้วย เจ็ด ริ้วรอยบนหน้าท้องหลังการตั้งครรภ์ สำหรับคนที่เคยผ่านการตั้งครรภ์มาแล้วจะรู้ดีว่าริ้วรอยบนหน้าท้องมันเป็นเรื่องที่สร้างความกังวลได้มากทีเดียว ดังนั้นหลายๆคนก็เลยพยายามหาวิธีกำจัดมันออกไป ในทางตรงกันข้าม ผู้ชายกลับมองว่าริ้วรอยเหล่านั้นมันทำให้พวกเขารู้สึกหลงรักผู้หญิงคนนั้นมากขึ้น เพราะมันเตือนให้เขาคิดถึงตอนที่คุณอุ้มท้องลูกของเขาอยู่เสมอนั่นเอง เชื่อว่ามีหลายข้อเลยนะ ที่ทำให้ผู้หญิงรู้สึกเซอร์ไพรส์ไม่น้อย ที่ได้รู้ความจริงว่าทั้งเจ็ดเรื่องที่กล่าวไปเนี้ยเป็นเสน่ห์ของตัวเองด้วย ฉะนั้นหากมีอยู่แล้วพยายามรักษามันเอาไว้ หรือทำให้ผู้หญิงเข้าใจความคิดกับความรู้สึกของผู้ชายมากขึ้นนะครับ รูปร่างดี บุคลิกดี ทันสมัยไปกับเรา Look good ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ ฝาก ซับสไครบ์ พวกเราด้วยนะครับ